สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Sonic the Hedgehog กันนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่เกาะทางใต้ เกาะแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นขุมสมบัติของซากปรักหักพังและอัญมณี อัญมณีเหล่านี้ได้แก่ Chaos Emerald อัญมณี หก ชิ้นที่มีพลังมากพอที่จะนำพลังงานมาสู่สิ่งมีชีวิตทั้งมวล หรือเพิ่มพลังให้กับอาวุธนิวเคลียร์และเลเซอร์ผ่านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้วิธีใช้อัญมณีเหล่านี้จริงๆ เนื่องจากเกาะทางใต้เป็นเกาะที่เคลื่อนที่ได้โดยมี Chaos Emerald อยู่ภายในการบิดเบือนตามธรรมชาติบนเกาะ อยู่มาวันหนึ่งมีเม่นสีน้ำเงินมนุษยวิทยาอายุน้อยชื่อ Sonic the Hedgehog ที่สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงอย่างเหลือเชื่อและสามารถม้วนตัวเป็นลูกบอลเพื่อโจมตีศัตรูและหมุนด้วยความเร็วสูงได้ มองเห็นอันตรายเมื่อมาถึงเกาะทางใต้ ในไม่ช้าเขาก็ได้รู้ว่านักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่ชื่อด็อกเตอร์อีโวโรบอตนิกและลูกน้องของเขาอยู่ที่นี่ โรบอตนิกผู้ซึ่งไม่มีความดีใดๆ เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะผู้ชั่วร้ายนี้จะใช้วิถีทางที่ชั่วร้าย โดยตั้งใจจะบดขยี้โซนิกโดยพลังแห่งวิทยาศาสตร์ ไม่นานหลังจากที่เขามาถึงด็อกเตอร์ได้สร้างป้อมปราการขนาดใหญ่ที่ปลายด้านหนึ่งของเกาะและเริ่มพัฒนาต่อไป นอกจากนี้เขายังเริ่มล่า Chaos Emerald เพื่อควบคุมพลังอันน่าทึ่งของอัญมณี โดยสาบานว่าเขาจะหาให้เจอแม้ว่าจะต้องขุดให้ทั่วทั้งเกาะก็ตาม เมื่อรู้ถึงความทะเยอทะยานของโรบอตนิกผ่านข่าวลือ โซนิกก็รีบไปที่เกาะทางใต้เพื่อหยุดด็อกเตอร์ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็พบโรบอตนิกผู้ซึ่งดีใจที่เขาจับสัตว์ในท้องถิ่นได้ทั้งหมดและเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นคนรับใช้แบดนิกที่ไร้สติสตังโซนิกต้องช่วยพวกสัตว์ผู้เคราะห์ร้ายนี้ โซนิกเดินทางผ่านโซนต่างๆบนเกาะทางใต้ ปลดปล่อยสัตว์ต่างๆ และเอาชนะโรบอตนิกและอุปกรณ์ต่างๆของเขาไปพร้อมกันขณะออกล่า Chaos Emerald ในที่สุดโซนิกก็มาถึง Scrap Brain Zone เมื่อพบโรบอทนิกข้างในด็อกเตอร์ก็ได้กดสวิตช์ที่ทำลายพื้นที่โซนิกยืนอยู่ โดยทิ้งเม่นสีน้ำเงินลงในซากปรักหักพังใต้ฐาน เมื่อกลับเข้าไปในป้อมปราการของโรบอทนิกในที่สุดโซนิกก็เข้าไปในห้องที่มีกับดักซึ่งมีโรบอทนิกอยู่ในนั้น หลังจากที่โซนิกทำลายห้องโรบอทนิกที่ไร้การป้องกันก็พยายามหลบหนีในเอ็กโมบายของเขา ด้วยความทะเยอทะยานของโรบอทนิกและสครับแบรนด์ซูนที่พังทลายความสงบสุขได้กลับสู่เกาะทางใต้เหล่าแบดนิกทั้งหมดถูกทำลายสัตว์ต่างๆได้รับการปลดปล่อยจากแคปซูลและสมบัติและอัญมณีของเกาะก็ปลอดภัยอีกครั้ง จากนั้นโซนิกก็กลับไปที่กรีนฮิลโซนเหล่าสัตว์ในท้องถิ่นกระโดดไปมาอย่างสนุกสนานร่าเริงและเฉลิมฉลองชัยชนะปลดปล่อยเคออสเอมรันทั้งหกดอกไม้ก็เบ่งบานโซนิกก็ออกเดินทางเพื่อค้นหาการผจญภัยครั้งต่อไป สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Sonic the Hedgehog ซี ดี กันนะครับ เหนือทะเลสาบเนเวอร์บนฟากฟ้าที่สวยงามมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อ Little Planet มันจะปรากฏขึ้นให้เห็นปีละหนึ่งเดือน ก่อนที่ดาวเคราะห์จะปรากฏตัวครั้งล่าสุดนี้ เม่นสีชมพูผู้มีนามว่าเอมี่กำลังอ่านไพ่ทาโร่ในมือของเธอ ซึ่งบอกเธอว่าเธอจะได้พบกับฮีโร่ตัวจริงของเธอในเร็วๆนี้ เมื่อเธอเผชิญหน้ากับอันตราย ขณะที่ไพ่ของเธอปลิวออกไป Little Planet ที่ว่าก็ปรากฏขึ้นเหนือเธอเช่นเคย
If you're strong, you can fly, you can reach the other side of the rainbow. It's alright, take a chance, 'cause there
อย่างไรก็ตามในไม่ช้า ดรเอ็กแมนก็สังเกตเห็น Little Planet ที่ว่านี่ เขาต้องการสร้างป้อมปราการขนาดมหึมา เพื่อแสวงหาการครอบครองโลก เขาล้อมป้อมปราการด้วยเปลือกโลหะขนาดยักษ์และล่ามโซ่ไว้กับภูเขาใกล้เคียง จากนั้นใช้พลังของ Time Stones บน Little Planet ปฏิบัติการอันน่ารังเกียจก็ได้เริ่มขึ้น
To the light, it's a supersonic flight. Gotta keep it going.
โซนิกสงสัยว่าด็อกเตอร์กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ จึงรีบเร่งไปยังลิตเติ้ลพลาเน็ตเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง
Save the planet from disaster. Sonic Boom, Sonic Boom, Sonic Boom. Through a world in motion. Sonic Boom, Sonic Boom.
ในการผจญภัยของโซนิกเม่นสีฟ้าไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วลิตเติ้ลพลาเน็ตเขาเผชิญหน้ากับด็อกเตอร์ตลอดทาง โซนิกยังได้รวบรวมไทม์สโตนและทำลายอุปกรณ์ต่างๆของด็อกเตอร์ จนมาถึง Stardust Speedway โซนิกก็ถูกท้าแข่งโดยเมทัลโซนิก แต่โซนิกของเราก็ชนะในขณะที่หุ่นยนต์เลียนแบบตัวนั้นชนกำแพงพังยับเยิน โซนิกได้ช่วยเอมี่ที่ถูกจับเธอกอดโซนิกและหลงรักเขาในทันที เมื่อโซนิกมาถึงเมทัลลิกแมดเนสเขาเผชิญหน้ากับเอกแมน โซนิกเอาชนะเอ็กแมนได้เปลือกที่ห่อหุ้มลิตเติ้ลพลาเน็ตก็พังทลาย โซนิกพาเอมี่หลบหนีไปสู่ความปลอดภัยบนโลก
You're strong, you can fly, you can reach the other side of the rainbow.
ลิตเติ้ลพลาเน็ตก็หายไปในขณะที่ดอกไม้บางส่วนร่วงลงสู่ทะเลสาบเนเวอร์และเบ่งบานอย่างสงบอยู่ที่นั่น หลังจากชัยชนะครั้งที่สองของเขา โซนิกได้ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวทอร์นาโดขับมันออกไปเพื่อค้นหาการผจญภัยอีกครั้ง ย้อนกลับไปที่ทะเลสาบเนเวอร์ เอมี่กำลังอ่านไพ่ทาโร่ของเธออีกครั้ง ไพ่แสดงถึงกลุ่มสัตว์ หางคู่หนึ่งและเคออสเอมรัน ไพ่เหล่านี้ปลิวหนีไปเหมือนเมื่อก่อนทำให้เม่นสีชมพูหงุดหงิดมาก แต่เธอดีใจนะที่ได้เห็นโซนิกบนเครื่องบิน สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Sonic the Hedgehog ภาคที่ สอง กันนะครับ หลังจากชัยชนะครั้งที่ สอง ของเขา โซนิกมายังเกาะเวสไซด์ขณะที่เอกแมนสำรวจพื้นที่เพื่อหาเคออสเอเมอรัลเขาพบว่าพวกมันซ่อนตัวอยู่ในเกาะเวสไซด์ในการค้นหาพลังของมัน เอกแมนเดินทางไปยังเวสไซด์และบุกเข้าไปพร้อมกับแบทนิก ในขณะเดียวกันสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งชื่อ ไม โพรเวอร์ หรือชื่อเล่นว่าเทลส์ก็วิ่งหนีจากจิ้งจอกหางเดียวสองตัว จนถูกต้อนจนมุมจิ้งจอกหางเดียวแกล้งจิ้งจอกสองหางเพราะมันแปลก โซนิกวิ่งผ่านไปและสปินพุ่งชนสุนัขจิ้งจอกปล่อยให้พวกมันงุนงง เทลทึ่งกับสิ่งนี้จึงติดตามโซนิกและช่วยเขาตลอดภารกิจใหม่ในภาคนี้ โซนิกและเทลเดินทางผ่านโซนต่างๆ เอาชนะเอ็กแมนในแต่ละพื้นที่ได้ ในที่สุดโซนิกได้แทรกซึมเข้าไปในเดดเอ็กโซนซึ่งเขาต้องเผชิญกับซิลเวอร์โซนิก หลังจากที่เอาชนะซิลเวอร์โซนิกแล้ว โซนิกก็เจอหุ่นยนต์เดดเอ็กที่เป็น last boss เมื่อเทลเห็นเดดเอ็กตกลงมาจากฟากฟ้าจึงขึ้นเครื่องบินหวังจะไปช่วยโซนิก แต่โซนิกที่รวบรวม Chaos Emerald จนครบอยู่ในสถานะซุปเปอร์โซนิกเขาบินได้ ในขณะเดียวกันเดดเอ็กก็ตกลงมาบนเกาะลอยฟ้าที่ชื่อเกาะว่าแองเจิล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Sonic the Hedgehog สาม and Knuckles กันนะครับ หลังจากที่โซนิกและเทลเอาชนะเอ็กแมนในภาค สอง ลงได้ สถานีอวกาศของเอ็กแมนหรือก็คือ Dead Egg ก็ตกลงมาบนเกาะแองเจิลที่ลอยอยู่ ที่นั่นเอ็กแมนพบกับนัคเคิลเดอะอีชนาสมาชิกคนสุดท้ายของอารยธรรมตัวตนโบราณที่เคยอาศัยอยู่บนเกาะ นัคเคิลเป็นผู้พิทักษ์ Master Emerald ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เกาะสามารถลอยอยู่ได้ เอ็กแมนหลอกนัคเคิลให้เชื่อว่าโซนิกกำลังพยายามจะขโมย Master Emerald โดยทำให้ทั้งสองคนเป็นศัตรูกัน ในขณะที่เขาจะซ่อมแซมเดดเอ็ก โซนิกและเทลเข้าใกล้เกาะแองเจิลด้วยเครื่องบินทอร์นาโด โซนิกใช้ Chaos Emerald เป็นซุปเปอร์โซนิกแต่นัคเคิลซุ่มโจมตีเขาและขโมย Chaos Emerald ไปจนหมด โซนิกกับเทลเดินทางไปทั่วเกาะ โดยโดนถูกขัดขวางโดยนัคเคิลและเอ็กแมนอยู่หลายครั้ง จนมาถึงที่ฐานปล่อย ซึ่งเดดเอ็กอยู่ระหว่างการซ่อมแซม โซนิกและเทลต่อสู้กับนัคเคิลแต่เดดเอ็กก็ปล่อยตัวขึ้นไปสู่อวกาศอีกครั้ง จนโซนิกสามารถเอาชนะเอ็กแมนลงได้ เดดเอ็กก็ตกลงสู่เกาะแองเจิลอีกครั้ง โซนิกก็เดินทางไปที่เกาะแองเจิลเพื่อเอา Chaos Emerald และเอาชนะเอ็กแมน แต่ก็เกิดความขัดแย้งอีกครั้งกับนัตเคิลซึ่งเชื่อว่าโซนิกพยายามขโมย Chaos Emerald ด้วยตัวเอง ใน Hidden Palace Zone โซนิกต่อสู้และเอาชนะนัตเคิล เอ็กแมนก็ฉวยโอกาสนี้ขโมย Master Emerald ไป ซึ่งเป็นความลับของพลังแห่งการลอยตัวของเกาะ นัตเคิลโจมตีเอ็กแมน แต่เอ็กแมนใช้ไฟฟ้าช็อตเขา นัตเคิลจึงแสดงประตูมิติให้โซนิกซึ่งนำพวกเขาไปยังเขตรักษาพันธุ์สวรรค์ที่ซึ่งเดดเอ็กกำลังจะปล่อยตัวอีกครั้ง โซนิกแทรกซึมเข้าไปในเดดเอ็กและเอาชนะเอ็กแมนลงได้ ในฐานะซูเปอร์โซนิกเขานำ Master Emerald กลับมาและนำมันกลับไปยังเกาะแองเจิลขณะที่มันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า
เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ